อืมนี่อุปกรณ์อันอยู่เรือนโบราณมันต้องเป็นแบบนี้คันใช้ชีวิตจริงแบบเราอยู่จริงสินะ
เออ
อันนี้แม่นปอกข่อยว่ะ
อ่า
ตัวนี้นี่สองชั่วโมงว่ะสองชั่วโมงแล้ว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 ต้มต้มหลายเทื่อ
มัน
ต้องมีสร้างในทุกคนเด้อเอกลักษณ์ของสาได้นี่เขาจะเฮ็ดด้วยมืออู้อันแม่รักษาไว้ตะกี้ว่าเลยจังได
นั่นแหละ
มันคือว่าเก่าดีแท้
ซาวตะกี้
อันนี้คือหยังนี่สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยเนาะมื้อนี้พวกเฮามาอยู่ที่บ้านเวียงแก้วคือเก่าเฮามานำไอ้อุดรแล้วเนาะให้ไอ้อุดรพาเลาะพาเที่ยวอีกเทื่อนึงมื้อนี้เฮาสิพามาจุดนี้เนาะที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ด
ขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อดีกา
แบบว่าการตำฮูกการตำฮูกแบบบ้านๆแล้วก็มีเฮือนแบบนี้นะให้ทุกคนได้เบิ่งนี่ไอ้อุดร
อืมนี่อุปกรณ์อันอยู่เรือนโบราณมันต้องเป็นแบบนี้คันใช้ชีวิตจริงแบบเราอยู่จริงสินะ
เออ
อันนี้แม่นปอกข่อยว่ะ
อ่า
อันนี้นะอันนี้เฮ็ดโดยสร้างที่อันนี้
เอออันนี้ก็เป็นแมงช้าง
อันนี้เขาเอิ้นหยัง เอาใส่คอน่ะ
อืมใส่คอช้าง
แล้วอันนี้เด้วะ
เออไปเอาใส่หลังมันเวลาแบบเราเอาเอาเอานี่เขาเอิ้นแยงอืมเอาตัวนี้ใส่แล้วก็เอาไม้ใส่
เอาเครื่อง เครื่องวาง เอา เอาไม้ใส่
อืมแล้วก็เอานี่ใส่อีกอันนึงเนาะเดี๋ยวนี้สร้างไปใส่ละบ่ได้อยู่นี่แล้ววะ
ช้างเขาเอาไปเลี้ยงอยู่ฟาร์ม
อยู่ป่าบ่เนาะอยู่นี่ก็เป็นจุดหนึ่งเนาะที่ว่า
ทรงคือเก่าเลยนี่
เออ
คืออันเอาไปหั้นเมื่อกี้น่ะแต่ว่าหลังคามันเปลี่ยน
อืม เขายังอยู่อยู่บ่เฮือนหลังนี้
บ่อยู่เด้เจ้าของ
อ๋อแต่ว่าเพิ่นรักษาไว้เนาะ
อ่าแต่ตัวตัวนี้เอาใส่หลังช้างเด้
เอออันนี้เป็นตัวตัวต่างฝรั่งเนาะ
อ่าแต่ก่อนฝรั่ง
นี่
ฝรั่งมาก็เอานี่ใส่แล้วก็
เอาแอคเต็มที่เอาคุณน่ะคุณน่ะ
กัน
คุณน่ะ
บ่แม่นช้างมันครอบครัว
นี่ก็บนเป็นจุดหนึ่งเนาะที่ว่าหน้ามาเที่ยวมาชมเนาะมาไผมาก็อย่าลืมมาแวะเฮือนเพิ่นเด้อนี่เพิ่นสิรักษาแบบนี้ไว้แบบพื้นพื้นฐานไว้หั้นนะแล้วก็ให้ทุกคนเข้ามาเบิ่งนำกันโอ้คือเลยอู
คือควายวะหรือคือช้าง
คือหยังก็คือ
ควายไผกลัว
คักได้ทุกคนนี่ทางลุ่มนี่เขาเจ้าแบบสิตำฮูกไปเลย
เป็นหนึ่งหนึ่งเมืองหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือว่าโอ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 ท็อปของหมู่บ้าน
เออไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหยังนี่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 ผานี่เป็นของไทลื้อ
แมนอันนี้พันหัวว่ะอันนี้เป็นผ้าเบี้ยงอ่ะ
มาก็ต้องเห็นผานั้น โอ้อันนี้มันผาหยังไหมผาเบงเนาะเอาฮูกอันนี้คือน้อยแท้
ผ้าเบง เอาเดี๋ยวนี้เป็นอันนั้นเด้เป็นผ้าแพรเด้ก็มีผ้า
ให้เด็กน้อยเฮ็ดวะอันนี้ผู้ใหญ่ก็เฮ็ดว่ะมันเออแพแพที่มันน้อยเนาะ
อืม
แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดให้เด็กน้อยเป็นแพเบียงอ๋อหากก็ฮู้ว่าน้อยเพิ่นเอาไว้เฮ็ดแพเบียงเนาะ
บายดี อันนี้บ่ได้เก็บลายเลยตั้งกลับไปกลับมาเชื่อเนาะ
นี่ เอ้าทางนี้คือว่ามีคนมาตำฮูกหลายแท้
ลายแล้วเขาบ่มีเวียกหรอกเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ฮะ
บ่มีเวียกหรอกเด้เก็บงาน
มามาตำฮูกนำกันม่วนดีเนาะ
ม่วนดีเหรอวะ
<laughs> พอได้ลมกันเนาะ
เก็บตัว คันว่าอันผู้ที่เขาบ่เก็บลายนะตั้มสิแบบนี้แหละกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเลยสิเห็นบ่ถ้า
ตำ
อันนี้
ถ้ามันมีดอกมันจะได้เก็บลายเนาะ
อันนี้ก็มีมีดอกอยู่ มีแต่อันนี้เขาเฮ็ดดอกใหญ่ก็ได้น้อย
เออ เออ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นต้องการสินอันนี้
อ๋อตั้งนานชิ้นแบบนี้เลย
สินอันนี้เพิ่นเอาไปส่งไปไทยเด้
อืม
เขาตามแบบ
โอ้ไทยอยู่เนาะเอา
อืมส่ง
เออก็
คะแนน
ก็คืออันหนึ่งเมืองหนึ่งผลิตภัณฑ์ของอันเมืองเฮาของซาวนะ
แม่นละวะ
อืม
ปกติไปวางขายอยู่อันคันไอเต็กมีอันงานเนาะเขาก็ไปตลอด
อันนี้เพิ่นว่าสินมานอันนี้
อืม
โอ้เอาไปนำหมดอ่ะ
ไปวางอยู่ไอเต็กนะ มันก็เป็นตัวแทนของภาคเหนือก็ไป
โอ
เมืองฮ้งสาเราไปตลอดแหละ
เมืองหงสา
ช่วงโควิดนี่ก็บ่ได้ไปแล้ว
หนึ่งเมืองหนึ่งผลิตภัณฑ์
อืมฝ้ายก็คือว่าย้อมสีจากธรรมชาติหมดเนาะเด้เพิ่นย้อมอยู่ในตัว
เพิ่นยอมหมดอันนี้
ไปไปเบิ่ง
เบิ่งเพิ่นยอม
เอาล่ะทุกคนเนาะทางนี้เขาก็สิเป็นเบิ่งเขาเจ้าย้อมฝ้ายนี่
เด้หน้าย่างมันเป็นแบบนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้
คักเนาะ
ที่เขาแบบแต่
สบายดี
เป็นแบบคือว่าเห็นนางงามลาวก็ใส่นะของอัน
โอ้ย สุดนี่
นี้น่ะ
ได้เลยสุดนี่
เอ๊ะเป็นสีเป็นนุ่งเด็
คักเว้ย เครื่องนุ่งแบบนี้
ค่ายอมนี่
เก่า
ฮะใส่แบบนี้ทุกมื้ออะ
ใส่ซุมื้อเลยใส่สบาย
ใส่สบายดี
มันเย็น
ใส่ใส่ขอเบิ่งเต็มๆมึงดูขอยืนเบิ่งดู
มันบ่ร้อน อ่า
แต่ว่าเบิ่งคือสิฮ้อนบ่ฮ้อนว่ะ
บ่บ่ร้อน เย็น
คักเนาะ
ใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง
ใส่ แม่เอาหยังยอมได้นี่
โอ้เอาเปลือกไม้
ปลูกไม้
เปลือกไม้
โอ้สีเฮ็ดสีหยัง
สีแดงที่อันนี้
เนี่ยนี่เด้
เฮ็ดสีแดง
ปลูกดู
นี่ เอ๊ะไม่ดู
ปลูกดู เอาเปลือกไม้ดูมา
โอ้นี่นี่นี่
ฝ้ายก็เฮ็ดเอาเอง
ต้องได้ยอมโดนบ่
ต้มเป็นสองชั่วโมงหั้นแหละ
อืม
อืม
ต้มแล้วก็เอาไปตากเนาะ
อันนี้แบบธรรมชาติเนาะ
ตากให้มันแห้ง
ธรรมชาติ
เอ้ามีฮอดใบมะขามพุ่นวะนี่
แม่นแหละ
ให้มันส้มให้มันกินเด้
ไปเดี๋ยวเขาเอาใบมะขามใส่
เออ
ใส่ให้มันสีแจ้งมัน
โอ้คอนใบมะขามใส่กระส้ม
ใส่มะขามแล้วเป็นสีแจ้ง
อ่า สีมันบ่เศร้านะ มันสิแจ้ง
เดี๋ยวขอเบิ่งตัวนี้นี่สองชั่วโมงว่ะสองชั่วโมงแล้ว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 ต้มต้มต้มหลายเทื่อ
อันคันมัก มักให้มันเข้มก็ต้องเติมหลายเทื่อ
อืม
อันนี้บ่เข้มปานใด
แม่ก็ได้ไปเบิ่งอยู่นาย่างนำบ่บ่เคยไปเนาะ
เจ้าเคยไปอันนานานาย่างหลวงพระบางน่ะ
อืม บ่ได้
บ้านเผ่าลื้อเหมือนกันแหละ
บ่ได้บ่เคยไปเนาะ
แต่ว่าอยู่พู้นเขายังแบบบ่ได้แบบว่าจั่งใดวะเขายังเป็นฝ้ายเก่าอยู่เนาะแบบตำแบบนั้นเดะแดงๆหั้นนี่นายางน่ะ
อืม
อืม
ธงเป้เขาก็เป็นแบบนั้นหมดเราเป็นแบบประยุกต์แล้วนะเพราะว่าผ้าฝ้ายลื้อประยุกต์
แม่นๆ
อืมประยุกต์
ก็คือเอามาย้อมแล้วก็ฝ้ายมันก็เฮ็ดแบบเอาฝ้ายเฮ็ดเนาะ
อืม ผ้าเช็ดมือหั้น
เออเอาฝ้ายมาเขียนเอาเดะเฮ็ดเป็นเส้นน่ะผูกผูกเอาฝ้ายก็ผูกเอาแล้วก็มาเขียนเป็นเส้นแล้วก็เอามาย้อมสีแล้วก็เอามาตำ
ผูกฝ้ายย้อมฝ้าย
เป็นชิ้นเป็นเสื้อ
ออกแบบออกแบบให้เป็นเสื้อ
แบบเองเนาะ
อ่ายังตัดส่งตัดยังนุ่ง
ขอขอขอจับเบิ่งได้บ่
หนา
หนา
โอ้หนาเนาะ
อืม
แต่ว่าบ่ร้อนเนาะ
บ่
อ้าเย็นสบายเนาะอันนี้เด้อซะ
เปลือกไม่ดูอันนี้
อันนี้มีแต่เปลือกไม้ยังบ่ทันมีไฟเทื่อ
บ่
ไปเบิ่งอันเพิ่นเฮ็ดสำเร็จก็ได้ เขาตัดเป็นชุดเป็นเสื้อเนี่ย
อยู่ทางไหน
เป็นของที่ระลึก
แต่ว่าคันซักล่ะมันสิบ่ออกว่าสิ
ก็ให้มีออกหน่อยหนึ่งกายนั้นมันก็
มันก็ออกอะมันก็ออกอยู่
อืม มันธรรมชาติเนาะ มันบ่ได้ใส่เคมีจับเด้
อืม
หน้าร้านเข้าได้อยู่กะ
อืมแต่บ่บ่ได้จับเครื่องบ่ได้เปิดห้าง
ไป เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งหน้าร้านเนาะเฮือนหลังนี้ก็มีสร้างกันบ่เฮือนหลังนี้มีสร้างนำบ่คือว่ามีอุปกรณ์สร้างหลายแหละ
ตะกี้มีโอเดี๋ยวนี้บ่มีเลย
บ่มีละขายละ
สร้างไปอยู่แหล่งท่องเที่ยวหมดละ
อ๋อ
ไปอยู่รีสอร์ทหมดละสร้าง
<laughs> ไป
นายทุน
เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งหน้าร้านว่าเขาเจ้าสิมีหยังแหน่เป็นของเขาเจ้าที่เฮ็ดสำเร็จสำเร็จแล้วแล้วเนาะ
ไปขายอยู่ไอเทค
เพิ่นเอาไปวางขายอยู่ไอเต็กนำเพิ่นว่า
มันอยู่ไอเต็กนี่อยู่เวียงนี่มันสิมีงานเด้หนึ่งเมืองหนึ่ง
หนึ่งเมือง
เออๆงาน
หนึ่งเมืองหนึ่งผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ ขายของกินขายผ้า
โอ้เบิ่งแต่ผ้าเบิ่งแต่ผ้านี่
นี่คือการลายกันลายของ
นี่เบิ่งผ้ากางเพิ่น
ไปๆมาๆก็ซื้อเป็นของต้อนได้
ว้าโธ่
เนาะ
นี่สำเร็จเนาะนี่เนาะ
อยู่ไอเต็กอยู่ติ๊ก
อ่ะ สิ้นค่อยซื้อลายแบบนี้ตัวตัว
แม่น
แต่เป็นสีอย่างว่าสีแดงสีกำในหนึ่งอยู่นางลาย
แม่น
ที่ไหน
ผืนเขาขายได้ผืนห้าสิบ
ลวดลายคือกันเนาะ นี่เอกลักษณ์ของหงสา
บางบ่
ไอ้แม่น
แบบนี้นะ
หาเลย
ต้องมีสร้างในทุกคนเด้อเอกลักษณ์ของหงสาได้นี่เขาจะเฮ็ดด้วยมือ
เฮ้ย
อันนี้
บ่ติดราคา
อันนี้เอาไปหยังอันนี้
มันเป็นหมวกตะกี้เห็นเป็นหมวก
หอยของกระเจ
เอาหอยกระแจ
นั่นแหละหมวกเผาลือตะกี้นี่
เฮ้ยงามเลยอันนี้คือแต่หัวหมวกพระอินทร์นี่แหละ
อืม
โอ้แบบนี้
สิเผาลือนุ่งไอ้นี่วะ
นี่แหละ
เอออยากได้
เป็นองค์แบบนี้
เออแบบเพิ่นใส่เด้แบบ
อืม
แบบแม่ใส่เด้ลองเอามาลองเอาจับลองดู
ฮะ
ลองจับขึ้นมาเบิ่ง
อันนี้อันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้ชาย
จับดีๆ
เนี่ย
ฮะ
สุดลือจะเป็นแบบนั้นเลยเสือก็เป็นแบบนั้น
นี่เป็นประมาณนี้เนาะคักไปอันนี้เด้ฝ่ายเขาจะเอาเอาไปเฮ็ดเอาได้เห็นปะ
ฝ้ายอันนี้บ่ได้ย้อมอันนี้ซีมาเองที่ตุน
ซีนมาเองเลย
อันนี้นี่แหละอันอันมาเขียนเป็นเส้นฝ้ายหั้นน่ะ
อืม
อืมเอาติดแล้วก็เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมันติ
อืม
อ๋อ
อันเท่าไหร่อันนี้
อืม
คักเว้ยเบิ่งทางนี้
เอ๊ะเราก็ได้รางวัลนี่
โอ้ได้รางวัลชนะเลิศอีกเด้
โอ้ได้รางวัลอีก
อืมชนะเลิศอันดับสี่
ผลิตภัณฑ์ดีเด่นอันดับสี่
ไปญี่ปุ่น
อืม
โอ้ได้ไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นสองปี
ลูก
โอ้
โอ
ลูกชายเราเลยมานะ
้
ลูกชายก็ไปแม่ก็ไปปีหนึ่ง
ลูกชาย
อ๋อคักแท้
ลูกชายก็ไปปีหนึ่ง
เอาไปเอาไป
นี่มันมีทูตลาว
เอาไปให้เบิ่งนำเนาะ
มีทูตลาวอยู่ญี่ปุ่นเพิ่นก็ไปตอนเขาไปญี่ปุ่นเนาะอันนี้ลูกชาย
อืม
อันนี้ทูตลาวทูตลาวประจำญี่ปุ่นเขาไปวางแสดง
เอาไปวางแสดง อืมเอาเอาตัวใดไปวางแสดง
อืม มันมีมีส่งเขาประกวดแล้วก็เอาไปบ้าง
บ่มีว่าอันสินสินค้าตัวนั้นหรือว่าอยู่พุ่นละ
อยู่ศูนย์
อยู่ศูนย์พุ่นเลยเพิ่นเอาเมียนเลย
ศูนย์หัตถกรรมนี่แหละ
ลวดลายก็สิมีหลากหลายเนาะอันนี้มันหยังนี่
อันนี้ก็เพนประกวดคือกัน
อันนี้ก็เอาไปประกวดด้วยกัน
นี่แหละ
ติดประดับเรือนในเรือน
อืมประดับเอง
อืมเอาเสื้ออันนี้ซั่นเป็นเป็นผ้า
เป็นผ้าแล้วเอามาเฮ็ด
อันนี้ผ้าตุ่ม
ผ้าตุ่มเนาะ
อันนี้เราออกแบบตัวนี้ก็ได้รางวัลคือกันแต่ปีนั้นเราบ่ได้เข้าประกวดให้แขวงเวียงจันทน์เอาไปประกวดแล้วก็ได้คือกัน
อืม
ได้สามปีซ้อนว่าสิรางวัล
อืม
อืม
นี่ทุกคนมาบ้านแม่แก้วก็สิเห็นเป็นหมอนอันนี้
เออ
เขามักมักเลยเนาะเอาไว้เอื้อย
อันเขาเว้าเมื่อกี้เด้ตัวอันอยู่ในเรือนเวลาแบบอันแขกมายามหั้นนอนอิง
เขาให้ไป
เออแม่นแม่นนี่
อยู่ในหั้น
เขาให้ไปอินเดียปีหนึ่งแล้วก็ไปญี่ปุ่นสองปี
หมอนก็สิเป็นประมาณนี้ เฮ้ยคักคักคัก
ไปอินเดียปีนึงไปญี่ปุ่น
เอาอันนี้แม่นหยังแม่
อันนี้น้ำเต้า
เบิ่งได้ปะ
เต้าตะกี้ได้ละอืม
น้ำเต้าตะกี้พุ่น
เออเต้าคนตะกี้
สิเนาะ
อู้อันแม่รักษาไว้ตะกี้บ่เลยจังได
นี่แหละ
มันคือว่าเก่าดีแท้
รักษาตะกี้
อันนี้คือหยังนี่
อันนี้ก็จอกกินน้ำโอ้
โอ้เฮ็ดอันนี้
อืม
อืม
ลองลองลองเฮ็ดธรรมดาทอเบิ่ง
เย็นเลยตัว
เฮ้บ่แม่นอันใส่เหล้าอ่ะ
บ่ใส่น้ำ
ใส่น้ำกิน
อันนี้ก็คันคันหมากตะกี้เนาะคนมา
เอาเมียนเดี๋ยวเดี๋ยวมันตก
มีแขกมายามเฮือนมันก็เอาน้ำตุ่นนี่ออกมามีขันหมากนี่ออกมาเดี๋ยว
อุ้ย อันนี้อันนี้แม่นอันโตใส่ขันหมาก
นั่นแหละเขี่ยวหมากตะกี้เด้
อ๋อตัวเขียวหมากเนาะ
อืม
เฮ็ดเฮ็ดด้วยมือเนาะงานฝีมือหมดเนาะ
นั่นแหละดึงมือแหละ
อู้พิลึกหลายนี่อันนี้เป็นตัวเขียวหมากอ้าวก็มีเงินนำบ่ได้ตี้เดี๋ยวนี้โอ้มีหยังอันนี้
นี่สา
ซอกหมาก
หึ
ผู้เฒ่าซอกหมาก
เขา
เฮ็ดได้วะ
ผู้เฒ่าบ่มีแขวแล้วก็เขี่ยวหมากแล้วก็
เคี่ยวหมากน่ะตัว เขาเคี่ยวหมากเขาเอาเอาเอามาใส่นี่ก่อนเนาะคัน
นั่นน่ะ
เอาเอาหมากใส่แล้วก็เอาพลูใส่แล้วก็เอาเอาเครื่องเอายาเอาหยังมาใส่นี่แล้วก็สับๆๆให้มันแหลกแล้วก็เฮ็ดเป็นก้อนแล้วก็เอามาเคี่ยว
ผู้เฒ่าเพิ่นแขวบ่ดีแล้วเพิ่นก็
โอ้
มาอม
ข้อยบ่เคยรู้จักเทื่ออันนี้บ่เคยรู้มาก่อนเลย
เป็นทองได
หึ
ของ
ทอง
เป็นทอง
อืมเด้
เขาก็ซื้อเหรอวะเดี๋ยวนี้เขาก็เก็บซื้อ
ของเก่าของแก่
อันเท่าใดนี่
โอ้โหบ่ได้ขายของเก่า
เออมีแม่มีอันนั้นบ่มีเป็นเขาเอิ้นเอิ้นหยังเกาะตัวซับซับสร้างหั้นน่ะ
คอ
ขอมีบ่
ก็แค้นแต่มันบ่มี
ตัวเก่าเด้ตัวที่ว่าเคยใส่มาเด้
อุ๊ย
มีเขาบ่ขายแล้วเดี๋ยวนี้นะตัวเอง
บ่มีละ เขาบ่ขาย
<laughs> เขาเอาไว้หมดละ
ยังบ่พออีกนะเอาจากรูปนี่มาบัดเดียวนึงเต็มอาญาเลยเนาะสาวเวียงแก้วคือคือบ่ทาย
ทายแล้วนะ
<laughs>
น้ำน้ำ
ไปพาทุกคนไปเบิ่งทางเทิงบัดนึงอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่าอยู่นี่อุปกรณ์มันสิหลายกว่าเพราะว่าทางนั้นเป็น
ไม่ต้องเลย
อันนี้อันนี้เวบอลปลดเกือบเลยเนาะ
ด้วย เจ้าเอาคอมาเขาจะเอานี่ใส่ให้เจ้า
หึ
เจ้าคอมาเขาจะเอานี่ใส่ให้เจ้า
อันอยู่ข้างใน
นั่นวะแล้วก็ไถนาบ่
แล้วก็ไถนา ส่วนเอาตัวย่อยนิสัยบ่ดีโอ้ไปไป
โอ้เบิ่งเบิ่งน้ำเต้าเห็นบ่ทุกคนแบบเขาเจ้าห้อย
มอมเตาปุ่งเด้อนั่นเด้อ
มันคักเนาะ
มันก็
มอมเตาปุ่ง
คนเราเกิดจาก
คนเฮาเกิดจากมอมเตาปุ่ง
ยังคือบ่ อ๋อเขาเกิดจากอันนี้นี่มันบ่
แม่เกิดจากมอมเตาปุ่ง
เขาใส่น้ำกิน
ขอบใจขอบใจไป
ส่วนเผ่ากึมมูออกก่อนเรามาส่วนเผ่าเราลุ่มสุดท้ายส่วนเผ่าเราสูง
น้ำเย็นเลย
<laughs> ไปไอ้ไอ้อุดรขึ้นไปก่อน
อุ้ยพูดลิ้นนำเลยมินกิ๊บ
พอเกิม
อ๋อเขาเลยเนาะ
เราลุ่มเป็นอ้ายเออคือมุเป็นอ้ายแม่นบ่
เอ้า แป๊บนึงนึงอู้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เทิงเทิงอู้
ฮะ
เดี๋ยวมันมีล็อกอยู่
โอ้
โอ้โห
โหสัตว์เราไม่รู้อะไรเลยเออเนี่ย
เรียกกันไขประตู
อืม
นี่
นี่
โอ้ทางนี้เพิ่นจะมีอุปกรณ์หลายกว่าเนาะ
ใต้ก็คือ
โอ้ตามมาตอนนี้
คืออันเฮาไปหั่นแหละหาแต่มองเฮือนครัวแม่นบ่
คือกันเลยเนาะ
หกไม้ด้วยหกไม้
แปลว่าเฮือนหลังนี้ตะกี้เขาอยู่บ่หรือว่าเขาตั้งเฮ็ดขึ้นมา
อยู่แบบ
อยู่แม่นบ่
อืมเจ้าของมันแบบปลูกเรือนใหม่แล้วเราไปซื้อไม้เก่ามาตั้งไว้นี่ซี้นะ
ด้วยอันนี้แม่นอันอันนี้เข้าไอ้นี่
เออเออ
อืมเอาเข้าเขา
จะเห็นอยูเฮือนค่อยบ่
อืมเห็น
คืออยูเฮือนค่อยเลย
แม่นแม่นอันนี้เข้า
ครก
หก
โอ้โหคก
ครกเป็นครก
เฮ้อ
เอ่อไม้หมดเนาะ
หกไม้
อันนี้ก็คือใส่น้ำกินมันจะเย็นเลย
เออแม่น อยู่อยู่หน้าเฮือนเนาะ
อืม
เออว่าไว้นี่ก็ได้ว่ะใส่น้ำกิน
อันนี้ดิ
อันนี้
เฮว
บ่ฮู้
เฮว
กุ๊บเอาใส่นก
กรุบสิเนาะ
เฮวนกอะไรเนาะ
อืมเอานก
ใส่หัวได้บ่
<laughs> ลองบ่
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งก่อนว่ะ
เบิ่งเสื้องนี่ตัวเฮ็ดด้วยหนังได้ตัวนี้นะ
เนื้อ
หนัง
หนังหยังรู้แหละน่าจะหนังควายอะเอาเอามัดช้างเด้
หนังหยัง โอ
ช้างมัน้ แห้งหลายเนาะเอาเชือกธรรมดามัดมันก็ต้องขาดบ่อันนี้เอาหนังเฮ็ด
เอาหนังควายเฮ็ด
อืมเอา
เอาบ่อยาก
หนัง
หนังควาย
กินก็เอามาปาดจี้กินก็ได้เนี่ยแกมฮ้อน
ควายมัน ป้าคันเอาเอาผ่าฟันนี่มันคือสิขาดยากอยู่เนาะ
นี่เขาก็ฟันอยู่นี่
อืม
เราเสือกอันมัดอันอิหยังก็เขาก็
อันนี้มันหยังวะ อันนี้มันหยัง
เอาปานเฮ็ดเสือกหั้นแหละนี่นะ
เสือกหยังเอามัดบ่เนี่ย
อืมเสือกแบบเอาไว้ใช้ไว้หยังซี้นะ
อ๋อสมัยตะกี้บ่ได้มีเสือกเสือก
อา
เสือกควายสีเขียวเด้เนาะ
นี่บ่วง
บ่วงบ่วงแบบ
เฮ้ย
หาโลบางติ
เออแม่นเขาเห็นอยู่หลวงพระบาง
ร้านอาหารหลวงพระบาง โอ้ยหลายเลยเด้หลายอันเด้
เอามีเขา
นี่ทางนี้อุปกรณ์เพิ่นหลายกว่าเนาะเบิ่งต้องมีล็อกต้องมีไล
คือคือกันเลย
คือกัน
คือกันเลยสไตล์งาน
นี่
เด้อันเครื่องตำหูเจ้าน่ะตำหัว
สไตล์เดียวกันเลย
อ๋อ
เด้อ
ฟืมฮูก
ว่าเพิ่นอยู่ลุมแต่ว่าอยู่นี่บ่มีเตาไฟเนาะ
อืมบ่มีไฟแล้วก็เด้อันนี้ใส่เพดานบ่
เออ
ใส่เพดานก็ต้องสานไม้สีใส่
แม่นแม่นแม่น เดี๋ยวแฟนนำก่อนนี่อันนี้เป็นบอลเครื่องเก็บตำหูเพิ่น อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดจำลองเอาเฮ็ดไว้แบบให้แขกมาเที่ยวคือกันแม่นบ่
แม่น แขก
โอ้แต่ว่ามันใหม่เนาะเบิ่งแต่บานประตูนี่
ซื้อเครื่องซื้อของก็ขึ้นมาเที่ยวมาถ่ายรูป
อืมคนก็ขึ้นมาคือกันเนาะอันนี้จะเป็นห้องนอนเนาะแต่ว่าอันนี้มีฝากันเนาะ
มีฟ้ากั้นแล้วก็มี
มีเพดาน
เพดาน
ต่างจากเรือนหลังนั้นเนาะตามแบบว่ามีเพดานมีหยังหั้นนะนี่ไข่ห้องนี้มึงดูโอห้องนี้ก็น่าจะเป็นห้องนอนอีกเทื่อนึง
แม่น
แต่ว่าคันว่าแบบเฮือนแบบลักษณะเดิมแท้ๆแล้วแม่นเฮือนหลังนั้นพุ่นเนาะ
อืม
เพราะว่าตัวนี้บ่มีบ่อนไว้เราเขาเนาะ
อันเพดานก็เป็นอันไม้เนาะ
เออเป็นอัน
สารอันนั้น
ปองสร้างเป็นปองใส่
คักๆๆๆมาสุดนี่คิดว่าสิมาแบบคิดว่าสิมาแบบงงๆแล้วสุดท้ายแบบได้คลิปแบบคักขนาด
งงๆนะ
คือว่ามากินต้มไก่วะ <laughs> ก็กินต้มไก่ซิวะ
แม่น ต้องขอขอบใจไอ้อุดรหลายๆเนาะสุดนี้เนาะซองยูนี่ Channel
อันนี้แม่อันนั้นเนี่ยเนาะอันเขาจะเอาไว้คาบซาง
มา
มาว่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคันอัดประตูสิเป็นประมาณนี้นี่
ค่ะค่ะ
นี่คัดนี
เออ่
คันว่าดึงแฮงๆก็ขาดหักคือเก่าเนาะ
คันสมมุติตัวเป็นอันเป็นลูกลูกชายเจ้าของเรือนเนาะไปหลอกกลางคืนเขาก็ต้องใส่ตัวนี้ไว้
อืม อ๋อ
เพื่อตัวมากก็เอามือแยงเข้ามานี่ปลดได้คันคนเข้ามาหมดแล้วเราก็ต้องล็อกตัวนี้ล็อกตัวนี้เราบ่มีไผใครได้ได้บัดนี้ตัว
อืม อืม
แม่นแหละ
เขาเขาก็สิปีนข้าวเหนียว
<laughs>
<laughs>
แม่นเลย
ไป
เดียว
นี่ก็เป็นตัวนั่งเนาะที่ว่าเขาจะเอาไปใส่หลังสร้างคันว่าอายุเทิงสร้างมันก็สิเป็นบรรยากาศประมาณนี้แหละเนาะนี่
สองที่สร้าง
คือจะว่าวันนี้เป็นหัวสร้าง <laughs>
ไปลูกไปลูกไปไปดิ
ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิมีแต่ประมาณเท่านี้แหล้วเนาะมีแต่ว่าใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง ไอ Uni Channel เนาะแล้วคือว่าไออุดรนั่นเองเนาะ
แม่น
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนขอขอบใจทุกคนที่ว่าเขามาให้การคอมเมนต์ความคิดเห็นต่างๆเนาะก็รู้สึกว่ามีกำลังใจแล้วก็มีแฮงที่ว่าสิเฮ็ดคลิปต่อไปให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ
แม่น
อ่ะขอขอบใจหลายๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อสาวทางนี้
บาย <laughs> คือภาษา